เต็ม
เต็ม
เต็มเต็ม
เต็มเลย <laughs> มาเต็ม ผักหอม อุ้ย ขัวเด้อพี่น้องขัวเอาแบบบ่ได้กินดิบ สบายดีทุกคน สบายดีทุกคน ได้กินสมใจแล้วพี่น้อง มื้อนั้นน่ะไปสอนน่ะได้ปลาค่อใหญ่อยากกินกุ้งมาได้ปลาค่อใหญ่ มื้อนี้น่ะได้กินสมใจแล้วเพราะว่าหยังซื้อ <laughs> เอาบ่ซื้อคือสิบ่ได้กินเนาะ สลัดตาแดงพี่น้องเอ้ยเป็นหวัด เป็นไข้ เป็นไอ โดยรวมแล้วทุกคน แต่ว่าบ่แม่นอุปสรรคเนาะกินยาแล้วก็ดีขึ้นแล้วทุกคน เดี๋ยวเราสิเฮ็ดเมนูตำป่นกุ้งใส่มะกอกเนาะเป็นยามฤดูมะกอกแล้วก็ผักกะเดาเนาะอุ้ยครบสูตรเลยพี่น้อง คือแบบว่าหาบ่ได้เราก็ต้องซื้อเนาะทั้งเบิดในสี่สิบบาททุกคน คอมเมนต์มาดูพี่น้องเห็นหยังกินสิแซ่บเนาะแต่เราตัดสินใจแล้วป่นกุ้งปะเอามะกอกก่อน <laughs> นี่ ป้าพี่น้องมะกอกปีนี้คือดกแท้ เงินสร้อยน่ะดกอยู่คุปี หลายแฮงเนาะ บ่ฮู้ว่ามีคนอยู่เฮือนหรือบ่เพราะว่าหมาเขานะพี่น้อง เป็นตาย้านกว่าหมา อย่าเห่าเด้ ไปแปะเหี่ยวเหี้ยใส่ส่งได้ ป้ามะกอกหั้นนะ เบิ่งเผื่อมันสิตกมาแต่เทิงจนแตกเนาะ นั่นแน่ผู้มันแตกมันสูงแฮง โอ้โห หมาเว้ย
เออได้ไก่เขากันได้สองตัว
ป้ามะกอกหั้นนะหลายอีหลี
เอามันแตก
นั่นแน่ผู้ ฮะ ป้าดกเลยมันหล่นเบิดแล้วตุนเนาะคันบ่โดดดกคันบ่อันหล่นจักสิดกส่ำใด หลายแฮงมะกอกต้นนี้นะ แตก หมากมันแต่หมากงามๆสุกก็สุก อือหืองามบ่ริมเนี่ย เวลาอันเอาไปใส่ตำนะมันสิบ่เจ็บท้องหมากอันนั้นฝาด เก็บเอาเบิดแล้วได้ลอย
ฮะ
เก็บเอาเบิดแล้วได้
ปีนเอาบุแล้วขยะเก็บไว้
ป๊อดดกเลยทุกคนแต่ว่า มันมันอยู่ในพื้นที่แบบว่า มันแก่นน่ะเด้เวลาตกลงมาแล้วมันแตกถ้ามันตกในบริเวณต่ำๆมันสิบ่แตกถ้าตกลงมากระแทกพื้นสูงๆน่ะแตกเบิดเลย นี่ นี่มันแตกเห็นบ่ เพราะว่าพื้นดินมันแก่นน่ะเด้มันก็เลยแตก นี่ตัวนี้ก็บ่แตกถ้ามันตกลงใส่หญ้าน่ะบ่แตกคือแบบนี้นะบ่แตก ถ้ามันถือพื้นดินแก่นๆน่ะแตกคักอีหลีเด่น ได้บางแตกๆเนาะแต่เสียดาย นี่นะ <laughs> งามอยู่แต่ว่าแตกต้องเอาไปล้างเอาคันมันล้างเฮาแบบมันถึกน้ำแล้วมันสิเฮ็ดให้มะกอกเน่าไว คันถ้าบ่ล้างผัดมีแต่ขี้ดิน ก็สิได้ประมาณนี้อะทุกคน ตัวนี้บ่แตก มันตกแค่หัวหมา <laughs> ต้นว่ายืนไกลลายยันตกใส่หัวแตก ผู้ดีแหละเต็มกระตาทุกคน
บ่เต็มนะ
เต็มบ่เต็มแล้ว
บ่เต็มนะบ่เต็ม
อึ๊บเต็ม
เต็มเต็ม
เต็มเลย <laughs> ว้าเต็มคักเลย แง่รถ อืมจะหล่นกระตาเลย
แม่ลุยอ่ะ เอา
<coughs> ลวกผักอันนี้ร้อน
แล้วเด้
เออดำได้ ร้อยส่งคืนร้อยมันเต็มนี่ร้อย เอาไปคืนแล้วมันเต็มเนี่ยเอามาบ่ได้เอามาใส่ถุงยางก็ได้มา นี่เรือ มันหลายแห้งเนาะ แตกตัวนี้
มามากินข้าวเด้อ
อยากได้ <laughs> เต็มคักลีเนาะ นี่ทุกคนเต็มคักลีเนาะ หลายเลยบุ กุ้งหน่อยโมเมนต์ปัญหาพี่น้อง <laughs> มากอก ก้อยจะมากอกร้ายกระสมปะเมื่อมัน ทุกคนตอนนี้ก็เก็บมะกอกมาแล้วเนาะเดี๋ยวหลัดสิไปเก็บเอาขี้ตกก่อนบ่ฮู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นอีหยังเนาะบ้านหลัดเอิ้นขี้ตกเนาะเพราะว่าเฮาดังไผทุกมื้อเนาะเฮามีแต่เอาขี้ตกดังก่อนที่ว่ามันสิเป็นถ่านไผงามๆเดี๋ยวไปเบิ่งขี้ตกนำกันทุกคนว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะ <laughs> บ้านพี่น้องเอิ้นหยังคอมเมนต์มาเด้อทุกคน แทมแทมแทมเดี๋ยวพี่น้องขี้ตก นี่ ขี้ตกขี้ตก แม่นเบิดเลย นี่นี่ก็แม่น อันนี้ก็แม่น มันตกไปทั่วทีบเบิดเนาะ ถามว่าขี้ตกมาแต่ไสเดี๋ยวหลัดสิถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องว่ามันมาแต่ไสขี้ตกนี่เด้นี่ อันนี้แหละคือเสื้อไฟเนาะหรือว่าแนวอ้อยไฟ นี่ทุกคนมันมาจากกกกุงเนาะนี่ต้นกุงต้นกุงน่ะมันสิมีอันยางมันเนาะตกลงมาพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันฮู้มันโตมันอ่อนแล้วล่ะมันตกลงมาน่ะอันนั้นมันเกิดจากหยังเนาะ เวลามันตกลงมาแหละก็ เฮาก็เก็บเอาไปดังไฟแบบนี้นะ มีอยู่คู่ต้นนะพี่น้องต้นนี้ก็น่าจะมีต้นไหนก็น่าจะมี แต่ว่ารัดเอาต้นนี้เนาะมันง่ายกว่าต้นนี้ นี่แหละพี่น้องคุณประโยชน์ของต้นไม้เนาะแต่ละอย่างอาจจะมีคุณประโยชน์ต่างกันเนาะคือต้นนี้ก็ มันตกขี้ตกแล้วเราก็เก็บมาดังไฟแบบนี้ติดง่ายง่ายเลยขี้ตกนะ บอกได้เลยว่า ง่ายกว่ายางอีก ยามหน้าอีแม่จนได้ซื้อพุ่นแล้วมันบ่พอนี่ตัวนี้ใหญ่แห้งตัวนี้ ขี้ตก เดี๋ยวอีกประมาณเดือนสี่เดือนห้าผู้เฒ่าเขาเจ้าก็ไปหาเก็บแล้วพี่น้องมาไว้อ้อยไฟ ตอนนี้มันยังตกบ่หลาย นี่พี่น้องขี้ตกที่เราเก็บได้กะ เอามาโรยใส่ถ่านไฟแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราสิขีด เจ้าแปะยังมือเอาถ่านจะถ่านเบิด นี่บ่ติดง่ายๆทุกคน เขาเอิ้นว่าเสื้อไฟหรือว่าแนวอ้อยไฟอะไร <laughs> ขี้ตกบ่ฮู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นหยังเนาะที่เอิ้นขี้ตกนี่เพราะมันมันเป็นขี้ตกลงมาแต่เทิงต้นไม้นะ <laughs> เป็นยางเนาะไปแต่เห็นบ่ติดไวขนาดเลย <laughs> มื้อนี้รีวิวหลายอย่างดังไผ่แล้วแล้วพี่น้องมาเก็บเอาผักกระเดาก่อน อันนี้คือยามฤดูผักกระเดาเนาะบอกได้เลยว่าหาง่ายง่ายต้นนี้นะผักกระเดามัน มันสิบ่ขมแฮงปานใดมันสิมัน
เดี๋ยวสิลองชิมมึงผักกระเดามันเนาะทุกคน ลองชิมหน่อยหนึ่ง กระเดามัน
อีแม่กับอีพ่อ confirm เลยเด้ว่าต้นนี้นะคือแบบมันบ่ขม ปกติแล้วนะเขาสิมาหั่นเอาเบิดแถวนี้นะ คันต้นนี้เป็นนะ เขาสิหักเอาเลยพี่น้องเอ้ย มันจังป่ง ให้เขาแปรซิม เอาซิมมันก่อน
กระเดามัน ต้มหมดแล้วจังชิม
อืม บ่ขมคือเขาว่าเลย
แซ่บ
บ่เชื่อดอก
กระเดามันเป็นอะไรกระเดามัน อืมมันอะไร
ขมเยอะ ขมหน่อยหนึ่ง
อืม มันอะไร
อีหลีแหละเออมันบ่ได้ขมแฮง
เออมันคือบ่ไม่ผาด
เออ <laughs> นั่นแหละแปะ
เออ มันติดลิ้นเนาะ
เออมันหักติดลิ้นหักแต่ว่ามันสิบ่ขมแฮงต้นนี้นะ
อืมบ่คมแฮง
อืมพอดีกินเลย
อืมอืม
ผักกระเดาดมบ่ได้มันขิว ขิวความขมขมความขิว เก็บผักกระเดาแล้วพี่น้องเจ้าแปรว่าอยากกินแมงแคนอยากกินป่นแมงแคนมื้อนี้ อ่าติเฮ็ดอะไรแปลนี่นะใบมันใหญ่กว่าธงยางเจอ
เอาหน่อยหนึ่ง
จับเอากระบินบ่บินเฉย ปาด เออ มันคือมันคือสิแปลกให้มื้อนี้ บ่บินเฉย หลายเติบเด้อนี่ อืมหลายเลยพี่น้องอยากกินยามใดก็มาเอาบ่ได้บ่ได้เลี้ยงได้แต่ว่าเอามาปล่อยไว้
<laughs> เอาตัวเอาตัวมันเลยบ่อนมันละลายนะเอามาปล่อยไว้
แล้วมันมีหลายเนาะ
แม่น ปล่อยถ้าอยากมันดับมาเลยทุกคนเราก็เลยปล่อยไว้ซื่อ
เมืองแน่พี่น้องบ้านเจ้ามีหลายคือบ้านข่อยบ่ว่าที่เธอว่าที่สิเว้า
ๆเออก็หูเนาะ
อ้าหลายเลยพี่น้องเอามาปล่อยไว้แล้วได้กินหลาย
มันหูเนาะเอามาปล่อยใส่แล้วเนาะ
ได้กินหลายเทื่อ บ่ได้บินไปได้แป๊บๆเริ่มแตกแล้วบัดนี้
ก็ยังพอเอาสั่นพอได้กินแล้วก็พอ
โซเปะมาเอาแมงแคนจะกินป่นแมงแคนแล้วมาเอาทุกคน เนี่ยไปแล้ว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  กินกับผักกระเดาเนาะโอ้ยจับเสือ หอมอีหลี ยืนอยู่ไกลๆยังหอมมันในเหนียวมันเต็มมันไม่อยู่ใบใหม่ตัวใดใบใหม่ตัวนั้นตาย เชื่อบ่ทุกคน เชื่อว่าเห็นนั่นนี่ไปแล้วตัวนี้ ไปแล้วปุ่มนี่
ไปแล้วมันมา
โอ้เด่น แมงดาโคกหรือว่าแมงแคนขาโปม เป็นหยังคือเอิ้นขาโปมเด้พี่น้องขามันตุ้ย
ตัวนี้มันแคนใหญ่เนาะเรียกตัวบักใหญ่บักใหญ่เอาซ้ำอยู่บ่
แต่แต่เด็ดทำก็พ่อบ่ มันบ่ลมดอกอันนี้ครับ พี่น้องไปเอาแมงแคนมาแล้วเดี๋ยวสิลวกผักกะเดาก่อน บ่อึดแนวกินยามนี้นะผักกะเดาก็งามแมงแคนก็มีกุ้งก็มีเนาะซื้อเอาสี่สิบบาทพี่น้องได้สองถุงเดี๋ยวเราสิป่นกุ้งกันบัดนี้ อืมดำ สุกแล้วพี่น้อง ลวกโดนหลายมันบ่แซ่บผักกะเดานะ
เป็นสี
เป็นสีหันหัด เอามาใส่น้ำเย็นมันจังบ่ขม คันลวกผักกะเดามาเซาน้ำเย็นแล้วบ่ขมแน่นอน น้ำอยากอึดนะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ทุกคนนี่คือกุ้งทั้งเบิดเนาะปันกับอีแม่ เฮาสิเอาลงครกเลยเนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนู ตำป่นกุ้งใส่มะกอกเนาะ สิ่งที่สำคัญพี่น้องขาดบ่ได้คือมะกอกเนาะเฮาล้างแล้วเด้อทุกคนอย่าตกใจเด้อ เฮาสิใส่ลงไปเลย นี่ ตำใส่กันมันจังสม โอ้พี่น้องเอ้ยเมนูนี้แซ่บแน่นอนเลย นี่ สองหน่วยพอเนาะใส่หลายหน่วยมันสิสมโพด <laughs> เดี๋ยวตำก่อน เอาสิตำบ่แหลกปานใดทุกคน พอดีให้มันเข้าล้นเข้ากัน เห็นเอากินแบบนี้แหละพี่น้องอาหารตามฤดูกาลเนาะแซ่บตัดว่า ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งมะกอกมันบ่ได้มีแต่พี่น้องบอกวิธีเก็บมะกอกให้เด้อทุกคนมันหลายแฮงเก็บใส่ตู้เย็นแบบสองฟิตหรือว่าเฮ็ดแบบใดนะพี่น้องเราจะเก็บไว้ใส่ตำคือแบบเวลาเราใส่ตำนี่แซ่บ พี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่าลาบกุ้งบ่ ข้าวคั่วเม็ดใหญ่เนาะ ตามด้วยมักพริกขั่ว แล้วก็ ผักหอม นี่พอเนาะ ก็ตำ มันก็หอมพี่น้องมันโอ้ยเอาปั่นขาวมาคุยแล้วทุกคน ขัวด้วยพี่น้องขัวเอาแบบบ่ได้กินดิบ โอ้ยตำแซ่บๆเพราะว่ามาขัวเนาะ โอ้ยไผ่ลวกมือจนสั่น สุกแล้วทุกคน ทำทำทำ โอ้ยเป็นตาแซ่บอีหลีขัวน่ะเป็นตาแซ่บเนาะ
หอมเนาะ
ซิมก่อน แซ่บอีหลีพี่น้องจะคือลาบปลาตองนี่ <laughs> เดี๋ยวอีกประมาณสิบนาทีเนาะทุกคนยังสุกเนาะไปเก็บผักกระโดนปะลืมลืมไปเอาผักกระโดนก่อนมากินกับก้อยกุ้ง ผักหลายพี่น้องแต่ว่ากุ้งยังบ่ทันสุกอยู่ เขาเก็บหอดสุดหอบสุดท้าย ผักกระโดนหยอดเดียว ทุกคน ผักต้นละกินบ่ได้ ผักต้นนั้นราคาแพง ทุกคน กินกับก้อยกุ้งก้อยปลาซิวก้อยหยังก็ตามเนาะแซ่บแน่นอนลาบปลาก้อยซีด ป่นกุ้งแล้วพี่น้องมาป่นแมงแคนก่อนมัน แมงแคนถ้าสิป่นแต่ปลาทูมื้อนี้นะ นี่ปลาทูสองตัวพอดีเลย ป่นเบิดเยอะแล้วตัวหนึ่ง
คนแล้วแต่อะไรก็ได้
แล้วตัวหนึ่งเนาะตัวหนึ่งไว้กิน ไว้ให้มาหน่อยกินน้ำ
ไหนก็หิวข้าว
ไปเบิ่งไกลๆ นี่ทุกคน แมงแคนมื้อนี้น่ะสิป่นใส่ปลาทูแซ่บแน่นอนแต่เก่านี่มีแต่ป่นใส่อันแมงแคนซื่อๆแล้วก็ใส่แมงดาเนาะมื้อนี้สิใส่ปลาทูพี่น้องเอ้ยแนวแซ่บ ตามด้วยของแซ่บนี่คือ หอมเนาะกับหมักพริก แซ่บแน่นอนทุกคนโอ้ยเสียดายเลย หาเอามากินบ่หลายพี่น้องเอาไว้กินเทื่อหน้านำ ขนาดเซาแปยังว่าอยากกินป่นแมงแคนเด้กินแล้วหยามเนาะมันแซ่บ อืมเข้ากันเลยดิ คือสิสุกแล้วเนาะพี่น้อง
ใบตอง
โอ้ยเป็นตาย้าน
ลมแล้วมันปลิวลงมา
ลมอ้า ผักเสริมเหี่ยวพี่น้อง <laughs> ไปกินมันนี่เอายังยังอยู่ก่อน นี่พี่น้อง ก้อยป่นกุ้งใส่มะกอกทุกคนมาเด้อมากินน้ำกัน อาหารบ้านเฮาจังซี่สุดยอดแล้วเนาะไป ลุยเลยข้าวก็เต็มติ๊บ ทูนแฮงบ่ได้โต๊ะมันสิง่าย
ยันตัวลม
เนาะ
เด้อทุกคนกินข้าว
มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย
<laughs>
บ่อยากจะกินตัวใดก่อน
เอาอัน
อืม เสียดายแต่บ่มีไม้เนาะ
อืม
แซ่บเลย
กระเดาคุย
กระโดน
อืม ก็โดน
เบิ่งสิกินเบิ่งมันมันอีหลีบ่
อืมลองลองดู
มันก็ขมอยู่ แต่ว่าสิบ่ขมแรงกับบักกะเดาในเรือนเรา
อืม
ป่นกุ้งน่ะแซ่บแซ่บ อืม
คุยผักกะเดา
ปลาดุกปลาทูเบิดละมึงหน่อยดอก
ให้ลองเบิ่ง อืม
อ๋อ มีแต่แนวขมๆอันนี้ก็ขมเด้ บ้านนั้นก็ยังเป็นไข้เป็นหวัดมักกินแต่แนวขมๆ
แต่ผมผมปิว
อืม พริกขมถึงหรอก
ผมบักแล้ว
อืม
เวลาแบบเนาะ
อืม ตัวนี้แห้งแซ่บ อือหือ ป่นแมงแคงน่ะกินยามใดก็บ่ผิดหวัง จับจ่าแล้วป่นใส่ปลาทู มันแซ่บดีไป กินมันโลด
อืม แซ่บเลยทุกคน
อยู่บ้านเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปเฮ็ดแนวกินเพราะว่ามันเสียงดังเพราะบ่กรกำลังเฮ็ดเรือนใหม่ แบบเขาเอิ้นหยังก็ใส่สีหน้าเรือนเนาะเพดานน่ะ เอ้ยหยังไป แผ่นเรียบ
อันเดียว
แม่นแล้ว เรากำลัง มาแต่ซำดอกมักพริกอยู่ซานุมานแหละได้เงินมาแล้วเพิ่นก็เฮ็ดปุ๊บปั๊บแปลงเรือนเอ้ย ต่อเติมเรือนเออ เพราะว่าเรือนบ่ทันแล้วเด้
คุยกันครับ กันโดน
ผู้หนึ่งผักผักกระโดนผู้หนึ่งมักผักกระเดา
อืมเขาหมักบอกกันเลย อืม
มักอยู่แต่ว่าผักกระเดา มันจะแซ่บ
อืม
แต่ยังน้อยน่ะผู้เฒ่าเขาบอกว่า กินขมหลายยุงจะบ่กิน บ่แม่น อืม อืมแซ่บตัวนี้ก็แซ่บ เมื่อแล้วพี่น้องสาวแปนกินอิ่มแล้วเมื่อแล้ว <laughs> โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ล่ะก็สิขอไปก่อนสิเมื่อกินยาแล้วก็ไปพักผ่อนเนาะพี่น้องบ่ได้เป็นแห้งดอกเป็นหวัดบ่ต้องเป็นห่วงเด้อนัดกันเป็นหวัดซื่อๆพี่น้องไข้ก็บ่แห้งปานใดพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนจะได้ล่ะก็เป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนเด้ออย่าลืมเบิ่งแยงสุขภาพไปแล้วบ๊ายบายป่นกุ้งแซ่บๆพี่น้องกับแมงแคนนะเข้ากันแห้งกินผักจนอิ่มแล้วนะเนี่ยหน้าจนยิ้ม ตัดมักกินผัก